เอาละครับก็สวัสดีคนไทยเชื้อสายดาวพลูโตกันทุกคนนะครับ หลังจากที่ผมลงคลิปนั้นไปนะครับประมาณ หนึ่ง วันนะครับ ก็มีน้องๆเนี่ยทัก Discord ผมมานะทัก Discord ผมมาว่าพี่ครับ map Toilet Tower Defense กลับมาแล้ว แล้วน้องเขาเนี่ยก็ให้เป็นลิงก์ map มา ซึ่งผมมองเลยว่า เฮ้ย ใช่เหรอ มันมัน map Toilet Tower Defense เหรอ คือผมดูจากหน้าตาแล้วนะครับ น้องที่เขาส่งลิงก์เกมมานะ คือมันไม่ใช่แล้วนะครับ อย่างชื่อ map เนี่ยมันไม่ใช่แล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลานะทุกคนนะ เราลองกดเข้าไปดูเลยดีกว่านะครับเผื่อแบบว่า Toilet Tower Defense เนี่ยเขาเปลี่ยนเกมหรือเปล่านะเขาอาจจะเปลี่ยนชื่อกงชื่อเกมอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ เออทำไมแบบน้องๆเขาเชื่อกันพอผมกดเข้ามาท่านแหละครับทุกคนครับ ผมตกใจเลยนะ คือแบบ map map มันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะทุกคนนะเออหน้าปงหน้าปกอะไรมันก็ไม่ใช่แล้วแค่ชื่อเกมเนี่ยก็แบบไม่ใช่แล้ว ส่วนผู้พัฒนาก็คนละคนเลยนะครับทุกคนนะแล้วยังมีหมายเหตุตรงนี้ด้วยนะครับ ผู้พัฒนาเขาได้เขียนมาบอกว่า map แบบนี้นะครับผู้พัฒนาเนี่ยดูแลเพียงคนเดียวนะครับอาจจะมีการอัปดงอัปเดตช้านิดนึงนะคือตอนนี้ก็มีคนเล่นอยู่ที่ แปดพันสองร้อย นะทุกคนนะเออส่วนพวก game pass นะครับก็ไม่มีเหมือนกันนะเกมนี้คือไม่มี game pass ไม่มีอะไรเลยนะคือเล่นแบบฟรีๆไปเลยนะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเกมนะครับมันจะเหมือน Toilet Tower Defense ไหมเนาะเพราะว่าเห็นหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดกันว่า map เนี่ยคือ map map Toilet Tower Defense นะผมมองจากหน้าปกลำดับแรกเลยคือไม่ใช่ละผมว่าไม่ใช่แน่นอนนะโอเคเราไปดูใน map กันดีกว่านะครับ let's go เฮ้ยทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คือมันเหมือนอะไรขนาดนั้นน่ะ คือตอนแรกผมดูจากหน้าปกเกมอะไรอย่างนี้ คือมันไม่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีระบบ trade ด้วยนะ คือบรรยากาศใน map อาจจะไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ทุกคนดูตรงนี้สิ สัญลักษณ์ไอคอนตรงนี้ ตรง trade นี่คือเหมือนเลยนะฮะ เราสามารถ trade ได้ ดูดิ trade กับเพื่อนได้ด้วยนะฮะ อุ้ย trade ได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวนะ โอเค ตรงนี้คือ trade ใช่ไหม ผมขอกดออกก่อนนะครับ ต่อไปเป็น shop นะครับ เรามาดูตรง shop ดีกว่านะครับ ตรง shop ตรงนี้นะครับ อ๋อ เราสามารถซื้อเพชรได้ตรงนี้นะครับทุกคนครับ ก็ พันห้าร้อย Robux นะ อุ้ย แล้วมันทำอะไรได้เนี่ย โอเค ต่อไปเรื่อง unit unit ของเราก็มีเจ้าตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ โอเค นะ ประมาณนี้แหละนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าเหมือนมากๆนะ เออ มีความคล้ายๆนะ คล้ายเลยอ่ะ คล้ายแบบอยากจะจับเกมนั้นมาไว้เกมตรงนี้นะครับทุกคน เออ เดี๋ยวเราลองมาสำรวจก่อนว่ารอบๆมีอะไรบ้างนะครับ หลักๆเลยก็ก็จะมีหลายโหมดเลยนะครับ หลักๆก็จะมีเป็นโหมด easy นะครับ medium นะครับ ก็คือปานกลาง โหมด hard คือโหมดที่ยากที่สุด แล้วก็โหมด event นะครับทุกคนนะ เออ ตรงนี้ก็จะมีเจ้าโถส้วมตาสีแบบเหลืองๆตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราผมขอลองไปสำรวจก่อนดีกว่านะครับ ตรงนี้มันมีคำว่า moon ด้วยเหรอ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้ก็มีแบบ toilet เยอะมาก toilet แบบว่า ยู เอฟ โอ มนุษย์ต่างดวงมนุษย์ต่างดาวนะครับ เออ ต้องบอกก่อนเลยนะครับทุกคนครับแบบนี้เนี่ยมันจะมีเสียงเพลงนะ ผมอาจจะต้องปิดเสียงเอาไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเสียงเพลงมันจะเข้านะฮะ โอเค ความแตกต่างของ map นี้นะครับกับ map Toilet Tower Defense นะคือ แน่นอนว่ามันจะไม่มีป้ายอะไรให้เราดูนะว่ามีตัวละครอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูเลยฟึบอุ้ย มีความเหมือนนะ เดี๋ยวนะ แล้วผมจะรู้ได้ไงว่ามันจะได้อะไรวะเนี่ย ก็จะมี rate ประมาณนี้แหละ Common นะครับ Uncommon ระดับ Rare ระดับ Epic ระดับ Legendary แล้วกับระดับ Mythic นะครับ โอ้โห ลองเลยร้อยหนึ่งฟึบ โอ้โห Speaker Man นะฮะ ระดับ Common นะ โอเค ผมขอใช้เลยแล้วกัน ระบบน่าจะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปลองเล่นในเกมกันเลยดีกว่าว่าในเกมจะเป็นยังไงนะครับ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนผมขอไปด้วยได้ปะขอไปด้วย ขอไปด้วย ขอไปด้วย ไปด้วยได้ไหม please ไปด้วย เดี๋ยวนะ อ๋อ ตัวนี้มันจะบอกว่าอันนี้ไปคนเดียวนะครับสองคนสามคนสี่คนห้าคนนะตรงนี้ ถือว่าตรงนี้เขาทำมาดีนะ เออ นะครับ อันนี้คือผมไม่ได้อวยหรืออะไรนะ เออ คือ คือเห็นน้องมันส่งมา เออ แล้วมันก็มีความคล้ายจริง ๆ นะหุ้ย เดี๋ยวนะ คือเล่น เล่นแล้วได้ สองพันห้าร้อย เลยเหรอหุ้ย ทุกคนได้เยอะมากเลยนะเนี่ย สองพันห้าร้อย เลยล่ะ เพื่อนไปเล่นไหม ผมปิด trade ได้ไหมเนี่ย มัน trade ไม่หยุดเลย ขอได้ไหมเฮ้ย เอาดี ขอได้ไหม ขอได้ไหม ขอ ขอลองไปเล่นได้ไหมอะเฮ้ย ไปสามคนดิเพื่อน เรามีกันเยอะเราก็ต้องไปเยอะๆดิ ไปช่วยกัน มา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 เฮ้ย นายทิ้งเราอะ map สวยมาก อันนี้คือน่าจะเป็นแลบของแบบว่านอกโลกหรือเปล่าเนี่ยนะครับ มียาน ยู เอฟ โอ ตรงนี้ด้วยนะครับ เฮ้ย หรือว่าเราอยู่บนดาวอังคารหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับ มีฐานด้วยนะครับ มีเป็นธงมีฐาน มีรังอะไรตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวนะ แล้วเพื่อนมีตัวอะไรเนี่ยโหผมขออนุญาตสร้างเลยนะครับ ใช้อยู่ที่ร้อยห้าสิบนะ อุ้ย เพื่อนมีตัวแดงด้วย Titan Speakerman เราคิดถึงนายมากๆเลยนายรู้ไหมนะครับ damage อยู่ที่ สี่สิบ นะ Speakerman cooldown หนึ่งนะครับ ระยะอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ ผมขออัพเลยแล้วกัน อุ้ย เงินเงินเร็วมากนะครับ โอเค ตอนนี้ damage อยู่ที่ ห้าสิบห้า นะครับ อู้ เพื่อนมีตัวดีเยอะมากทุกคนดูดิ ผมว่า map นี้น่าจะชนะแบบชิวๆละนะครับ โอเค Speakerman เรา damage หกสิบห้า นะครับ cooldown ศูนย์จุดเจ็ดห้า ระยะอยู่ที่ระยะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ โอเค อัปเดตต่อไปคือเวลสาม เวลสามนะครับ เป็น max ตันเรียบร้อยแล้วนะครับ damage อยู่ที่ เจ็ดสิบ cooldown ศูนย์จุดห้า เลยครับ ระยะอยู่ที่ ยี่สิบหก โอเค เฮ้ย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 เพื่อนมีตัวเยอะมากเลยอะนะครับ อัปเกรด Titan Cameraman นะครับ damage อยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ cooldown อยู่ที่ หนึ่ง นะ ระยะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ โอ้โห โคตรสุด Titan Speakerman โอ้โห damage หนึ่งร้อยห้าสิบ cooldown หนึ่ง นะครับ ระยะที่ ยี่สิบ โอ้โห โคตรสุดเลยเพื่อน เพื่อไม่ให้เป็นเป็นตัวถ่วงเพื่อนนะครับ เราก็จะช่วยเพื่อนสร้างไปให้ได้มากที่สุดนะครับ เรามาดูกันว่าเราจะสามารถสร้างได้กี่ตัวนะครับ เหมือน Toilet Tower Defense หรือเปล่านะครับ เราจะสร้าง unit ไปให้ได้มากที่สุดนะครับ มาอัปเกรดไปเลยรู้สึกว่าเงินมันเร็วมากเลยนะ เออ มันดูแบบเร็วไปหมดเลยนะครับ อันนี้ขนาดเป็น map event นะทุกคนนะ น่าจะเป็น map ที่ค่อนข้างยากนะครับ หลังจากที่ผมได้ทดลองว่าเราจะวาง unit ได้เท่าไหร่ โอ้โห คือวาง unit ไม่จำกัดนะฮะทุกคนบอกเลยว่าเรากำลังถูกจดจ้องมาที่เราคนเดียวนะครับตอนนี้โอ้โหคือบอกเลยว่าตอนเดินทุกคนโอ้โหโคตรเท่ดูดิดูดูดู โอ้โหเพื่อนเขาก็แบบบวกกันนะส่วนเราก็แบบเล่นนะครับทุกคนดูดิโอ้โห เฮ้ย ทุกคนผมได้ตัวอะไรมาเนี่ยเล่น map นี้เสร็จเราจะได้ตัว Exclusive มาด้วยระดับ Exclusive ด้วยนี่ไงทุกคนครับผมได้เงินมา สองพันห้าร้อย ทองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับอุ้ยเล่นไม่นานนะผมบอกเลยนะครับแล้วก็ได้มาได้เพชรมาห้าสิบเพชรด้วยนะครับโอเคนี่เราได้ตัวนี้มาด้วยนะครับไม่รู้ว่าตัวมันชื่อว่าอะไรเนี่ยเขาไม่ได้บอกนะโอเคแต่เป็นระดับ Epic นะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรา ไปสุ่มเลยดีกว่านะครับว่าเราจะได้ตัวดีๆมาหรือเปล่านะมันจะเกลือเหมือน Toilet Tower Defense ไหมนะครับโอเคมาครับทุกคนครับเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าเราจะได้เลยไหมครั้งละเก้าร้อยนะครับทุกคนมา โอ้โหได้ ที วี Man มาระดับ rare นะครับ โอ้โหฟึบ โอ้โหแดงไม่มาเร็วจริง เอาดีขอขายก่อนขอขายก่อนนะครับขายให้หมดเลยนะครับไอตัวที่เปิดได้ง่ายๆนะครับ ขายหมดเลยนะครับ อู้ได้มาห้าร้อยเจ็ดสิบหรอได้ตัวละยี่สิบสวยขายเลยครับ โอเคเราได้กลับมาแล้วนะครับผมก็จะสุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฟึบโอ้โห ที วี Man คือเล่นเกมไหนก็มีแต่เกลือกับเกลือครับน้องๆเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับกับ map map นี้นะเออที่น้องๆส่งมานะครับต้องบอกเลยว่า map นี้ไม่ใช่ map Toilet Tower Defense นะครับทุกคนครับเป็น map จะเรียกยังไงดีเป็น map ที่แบบว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก Toilet Tower Defense นะฮะโอเคทุกคนก็มีประมาณนี้แหละใครที่อยากลองมาเล่นนะครับเล่นให้หายคิดถึง Toilet Tower Defense ก็ลองมาเล่นกันได้นะครับทุกคนครับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ